สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีไม้ดอกค่ะ ที่มีเอกลักษณ์ โดดเด่นแล้วก็งดงามมากมาปลูกกันค่ะ Calla Lily คำว่า คาล่านะคะ มาจากภาษากรีกค่ะ แปลว่างดงาม โดยถูกยกย่องว่าเป็น ดอกไม้สำหรับการเฉลิมฉลองมาตั้งแต่ยุคโรมัน และถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ แล้วก็ความสง่างาม ถิ่นกำเนิดของน้องเขานะคะ ถิ่นกำเนิดอยู่ที่แอฟริกาค่ะ ปัจจุบันเนี่ยแพร่หลายไปทั้งในทวีปยุโรปแล้วก็อเมริกา ลักษณะของน้องเขานะคะก็คือเขาจะเป็นหัวค่ะ หัวคล้ายๆบอนสีบ้านเราเนี่ยค่ะนะคะ แต่ว่าใหญ่นะคะ อยู่ใต้ดิน ที่หัวนี่ก็จะมีตาเยอะเลยค่ะ ตานี่ก็จะแตกขึ้นมาเป็นเป็นต้นนะคะ เป็นต้นแบบนี้นะคะ แล้วก็แตกเป็นรากด้วยค่ะที่ตานะคะ โดยรากเนี่ยถ้าจะดูว่ารากสมบูรณ์ดีไหมนะคะ ถ้าเราเอาหัวมาปลูกเนี่ย ก็คือรากจะต้องเป็นสีขาวขุ่นค่ะ แต่ถ้าว่ารากเนี่ยเป็นสีใสๆแบบแก้วนะคะ ก็แสดงว่ารากเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วค่ะ ช่อดอกค่ะ จะตั้งอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมคะ ดอกจะเป็นรูปแตรค่ะ เป็นรูปแตร เดี๋ยวคุณยายให้ดูนะคะ ให้ชัดๆ เพราะว่าบางดอกเพิ่งเริ่มบาน บางดอกก็เริ่มที่จะหุบนะคะ อ่า เป็นรูปแตร อันนี้ดอกนี้นะคะ เริ่มที่จะหุบแล้วนะคะ สีก็เลยซีดๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ดอกนี้เพิ่งเริ่มบานค่ะ เป็นรูปแตรนะคะ อันนี้สีก็สดใสเพราะเพิ่งเริ่มบานนะคะ พอเขาอยู่ไปนานๆก็เริ่มสีซีดลงนะคะ แล้วก็จะหุบนะคะ ดอกเนี่ยจะมีหลายสีมากเลยค่ะ มีสีส้ม สีขาว สีชมพู อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ ส่วนลูกผสมใหม่ตอนนี้ค่ะ ได้มาใหม่คือสีเหลืองกับสีดำเป็นลูกผสมใหม่นะคะ นิยมใช้ดอกในการจัดช่อดอกไม้ ดอกเนี้ยจะบานประมาณตั้งแต่เริ่มบานนะคะจนกระทั่งหุบเป็นดอกสีเขียวนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนค่ะ ดอกที่บานนานแล้วอย่างที่คุณยายว่านะคะ ก็จะเริ่มหุบนะคะ สีเริ่มซีดค่ะ แล้วก็เริ่มหุบค่ะ เป็นสีเขียว เราก็เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งต้นนะคะ หนึ่งต้นก็จะออกหนึ่งดอกค่ะ แต่ถ้าต้นอวบๆนะคะ อ้วนๆ สมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ กำลังจะออกอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นดอกไหมคะ นี่ค่ะกำลังออกดอกอีกแล้วค่ะนะคะ เราก็ปลูกไปเรื่อยค่ะ ดอกที่เก่าก็จะหุบแล้วก็เป็นสีเขียว ดอกที่ใหม่ก็จะบานขึ้นมาแทนที่นะคะ พอบานหมดทุกกิ่งทุกต้นแล้วนะคะ ต้นหนึ่งประมาณหนึ่งดอก ถ้าต้นใหญ่ๆก็ประมาณสองดอกนะคะ อันนี้ยังมีต้นเล็กๆค่ะที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยออกดอกเรื่อยๆ เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆค่ะ ดอกที่หุบเนี่ยค่ะ เขาก็จะติดเมล็ดอยู่ข้างในค่ะ อยู่ข้างในดอกนี้นะคะ รอจนกระทั่งเมล็ดแก่เราก็นำไปปลูกได้ค่ะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งใบเนี่ยค่ะ แห้งค่ะ ใบแห้งเลยนะคะ เราก็ขุดหัวเขาขึ้นมาพักไว้ค่ะ โดยการขุดหัวขึ้นมาก็ตัดรากออกล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เอาหัวเนี่ยไปจุ่มในน้ำยากันเชื้อราประมาณสักสิบนาทีนะคะ แล้วก็นำหัวเนี่ยไปผึ่งผึ่งลมค่ะ อย่าตากแดดนะคะ ผึ่งลมให้แห้ง ผึ่งสักประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในตู้เย็นช่องผักนะคะ อุณหภูมิประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ ก็เก็บไว้สักประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ค่ะ เราก็นำน้องเข้ามาปลูกใหม่อีกค่ะ น้องเขาก็จะงอกขึ้นมานะคะ มีต้นมีดอกสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ต้องให้เขาพักหัวนะคะ เอาล่ะทีนี้มาดูการปลูกค่ะ การปลูกคุณยายก็จะใช้นะคะ กระถางให้ใหญ่ เพราะว่ากระถางเดิมเนี่ยค่ะ ที่ได้มาเนี่ยกระถางค่อนข้างเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะโอนไปเอ็นมาที่คุณยายเอาก้อนหินดันเอาไว้นะคะ กระถางก็จะรองด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ กาบมะพร้าวสับ ใส่ลงไปเลยค่ะ กาบมะพร้าวสับ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากใส่กาบมะพร้าวสับเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวออกสักนิดนึงเยอะไปหน่อยนะคะ กาบมะพร้าวสับ คุณยายก็จะใส่ ถ่านค่ะ ถ่านหุงข้าวเนี่ยค่ะ นะคะ รองอีกชั้นหนึ่งค่ะ ถ่านหุงข้าวคุณยายก็ทำให้ก้อน เล็กลงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ย ชอบที่ วัสดุปลูกนะคะที่ รักษาความชื้นค่ะ แต่ว่าไม่แฉะค่ะ เขาไม่ได้ชอบน้ำอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำให้วัสดุปลูกของเขาเนี่ยโปร่งเข้าไว้นะคะ เอาล่ะคุณยายก็รองด้วย สองอย่างกาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็ถ่านถ่านหุงข้าวนะคะ ทีนี้มาดูส่วนผสมค่ะ ส่วนผสมของวัสดุปลูกนะคะ คุณยายก็จะมีดินถุงค่ะ มี อันนี้เป็นขุยมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนะคะ แล้วก็มีทราย แล้วก็มีเพอร์ไลท์ สี่ส่วนนี้ค่ะ สี่อย่าง โทษที สี่อย่างนี้อย่างละหนึ่งส่วนนะคะ ดินก็หนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวแช่น้ำหนึ่งส่วน ทรายหนึ่งส่วน เพอร์ไลท์หนึ่งส่วน ส่วนอันนี้ค่ะ อันนี้เป็น อ่า มูลไส้เดือนค่ะ มูลไส้เดือนบำรุงให้น้องเขาเศษหนึ่งส่วนสี่ส่วนนะคะ เราก็คลุกเคล้าดิน ขุยมะพร้าว ทราย เพอร์ไลท์ แล้วก็ มูลไส้เดือนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ให้เข้ากัน ลักษณะของวัสดุปลูกที่ได้ก็จะเป็นวัสดุปลูกที่โปร่งค่ะ น้ำไหลผ่านได้อย่างรวดเร็วค่ะ แต่ว่าก็สามารถที่จะรักษาความชื้นได้ แต่ก็ไม่ได้ชอบชื้นมากเหมือนเหมือนบอนสีนะคะ แต่หัวเขานี่เหมือนเลยค่ะ เหมือนบอนสีบ้านเราเลยค่ะ แต่ว่าหัวจะใหญ่ๆนะคะ เอาไว้ตอนที่น้องเขาทิ้งใบจนหมดนะคะ แล้วก็ต้องขุดหัวขึ้นมาพักหัวเอาไว้นะคะ คุณยายก็จะอัปเดตให้ดูเป็น ระยะระยะเลยค่ะ ว่าน้องเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ต้องทำยังไงกับน้องเขาบ้าง จนกระทั่งเมื่อพักหัวเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะ นำน้องเขาลงปลูกด้วยหัวนะคะ คุณยายก็จะทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตลอดอายุของน้องเขาเลยค่ะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีเอกลักษณ์สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ อยู่ทนค่ะ เป็นพืชเขตร้อน เอ่อ เป็นพืชเขตหนาวนะคะ แต่ก็สามารถที่จะมาปลูกในบ้านเราได้นะคะ ที่มีอากาศร้อน เขาก็มีดอกนะคะ ที่สวยงามเลยค่ะ นอกจากจะปลูกเป็นไม้กระถางแล้วนะคะ ก็ปลูกเป็นไม้ตัดดอกค่ะ ตัดดอกขายด้วยนะคะ เอาละพอเราคลุกเคล้านะคะ คุณยายขอคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงค่ะ ส่วนผสมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ลงไปสักครึ่งกระถางค่ะ ลงไปสักครึ่งกระถางนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้องเขาค่ะ เอาน้องเขาออกมาจากกระถางเดิมนะคะ กระถางเดิมเป็นกระถางนี่ค่ะ ได้แค่นี้เองค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเขาจะโอน เมื่อกี้คุณยายก็ใส่กระถางข้างในไว้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเอาน้องเขาออกจากกระถางเดิม คุณยายขอ ขอบำรุง เมื่อกี้นี้ใส่มูลไส้เดือนไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็จะบำรุงด้วย อ่า ปุ๋ยละลายช้าค่ะ หรือปุ๋ยสามเดือนนะคะ แล้วก็จะกัน มดกันแมลงให้น้องเขาด้วยค่ะ นะคะ ด้วยสตาร์เกิลจีนะคะ อ่า ก็ คลุกเคล้านิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้องเขาออกจากกระถางเดิมได้แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอบีบกระถางก่อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรใช้กระถางทรงสูงนะคะ แต่คุณยายไม่มีนะคะ มีกระถางทรงธรรมดาเนี่ยค่ะ ก็ ก็ใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นทรงสูงจะดีค่ะ เพราะว่าเขาจะได้อยู่ได้ลึกๆนะคะ ต้องให้เขาน้องเขาอยู่ลึกๆนะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ โชว์ โชว์รากหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ รากสวยงามมากเลยค่ะ นะคะ เราก็วางน้องเขานะคะ โอ้ อันนี้สงสัยจะต้อง อ่า เอาตรงนี้เอาออกสักน้อยหนึ่งแล้ว เพราะว่า สูงเกินไปค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ขอเอาตรงนี้ออกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างที่จะเป็นทรงสูงนะคะ อ่าละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วางกึ่งกลางแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูกค่ะ น้องเขาไม่ชอบน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ชอบแดดแรงค่ะ เดี๋ยวพอเรา รดน้ำเรียบร้อย รดพอชื้นนะคะ เดี๋ยวเอาวัสดุปลูกใส่เสร็จแล้ว เราก็รดน้ำพอชื้นนะคะ แล้วก็วางน้องเขาไว้ที่ ร่มลำไรค่ะ รดน้ำสามวันครั้งค่ะ ไม่ได้ชอบน้ำนะคะ อย่า อย่ารดน้ำบ่อยนะคะ น้องเขาเน่าได้ค่ะ ก็รดน้ำ สามวันครั้งก็พอแล้วนะคะ แล้วก็วางไว้ที่ร่มลำไร อย่างที่คุณยายบอกค่ะ เดี๋ยวน้องเขาจะออก ต้นหนึ่งก็จะออกดอกหนึ่งนะคะ หนึ่งดอก หนึ่งต้นหนึ่งดอก ถ้าดอก ถ้าต้นอวบๆหน่อยก็หนึ่งต้นสองดอกนะคะ ตอนนี้ยังออกไม่ครบค่ะ ก็รอจนกว่าจะครบ พอดอกอยู่นานๆ ดอกก็จะเริ่มหุบนะคะ เป็นสีเขียว เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเขาทิ้งใบค่ะ เราก็ค่อยขุดหัวเขาขึ้นมาพักไว้นะคะ แล้วก็นำลงไปปลูกใหม่ค่ะ น้องเขาก็จะออกดอกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็วนลูปอยู่แบบนี้ค่ะนะคะ อย่าเติมวัสดุปลูกนิดหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวพอรดน้ำน้ำก็จะจะยุบนะคะ อันนี้เมื่อกี้นี้เอาเอาอ่า ถ่านที่ใส่ลงไปเมื่อกี้นี้นะคะเอาออกคุยออกมาหน่อยนึงเพราะว่าสูงเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำ น้ำที่รดนี่คุณยายก็ไม่ได้ใส่เร่งรากหรือไม่ได้ใส่บำรุงอะไรเลยนะคะ ก็เป็นน้ำเปล่าๆเนี่ยค่ะ น้ำเปล่าๆเนี่ยค่ะรดเลยค่ะ รดพอชื้นค่ะ น้องเขาไม่ได้ชอบความแฉะนะคะรดพอพอชื้น โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวก็วางไว้ที่ร่มลำไรนะคะรดน้ำ สามวันครั้งนะคะ แค่นี้เองค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับที่จะปลูกประดับสวนนะคะทำให้สวนเนี่ยมีความสวยงามด้วยเอกลักษณ์ของดอกนะคะ แล้วก็สีสันอย่างที่คุณยายบอกมีหลายสีนะคะ ถ้าเราปลูกหลายๆสีเนี่ยสวนเราก็จะมีความสวยงามแค่ใบค่ะ นี่ค่ะลืมให้ดูใบค่ะ ให้ดูแต่ดอก ใบก็สวยมากเลยเห็นไหมคะ แค่ใบนี้ก็สวยงามมากนะคะ มีเป็นลายกระกระด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ด้านหลังใบนะคะ ด้านหน้าใบก็เห็นชัดเจนนะคะ เอาละค่ะ หามาปลูกกันไว้นะคะ สวนของเราจะได้มีความสวยงาม แล้วก็ความหมายก็ดีด้วยนะคะ เป็นดอกไม้มีตั้งแต่สมัยโรมันแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ